ช่างงามยิ่งนัก อเจ้าชื่อกระไร เป็นลูกเต้าเหล่าใครและบ้านช่องอยู่ที่ใด
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่าว่ารักของ
เหตุใดถึงพูดว่าอเจ้า พูดจาโบราณนัก
ถ้าอเจ้าไม่ให้พี่เรียกอเจ้าว่าอเจ้าแล้วอเจ้าจะให้พี่เรียกอเจ้าว่าอะไร
เธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ
พี่ฝันถึงอเจ้ามานานหลายปี
เธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
ท่านเชื่อว่าเราเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันอย่างนั้นหรือ
รักหนึ่งอาจเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าลายใครจะเลยลวงรู้
อะไรทำให้ท่านขุนมั่นใจว่าเกสรคือคนที่ใช่อะ
อาจเกิดเพราะใครกำหนดหรือใครขีดกฎเกณฑ์ไว้ให้เจอให้เราต้องพบกันอยู่เสมอ
ข้าฝันเห็นน้องเกสรมานานนับ10 ปี ฝันเห็นนางแต่เพียงผู้เดียว
ทุกครั้งไป
เบาได้เบาเจ้าค่ะแม่นาย
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ
เมื่อครู่ พี่
เมื่อเธอสบตาเขานั้นเธอ
เท่หรือไม่
โคตรเท่เจ้าค่ะ
รู้สึกอย่างไร